คลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ก็เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นการพยากรณ์ดาวจรบนท้องฟ้านะครับ ว่าจะมีผลกระทบต่อลัคนาเกิดของท่านนะครับ ที่อยู่ในราศีมีนนะอย่างไรบ้างนะครับ ก็มีทั้งผลดีและก็ผลร้ายนะครับ เวลาดาวที่โคจรนะครับ มาดูว่าดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระพฤหัสนะครับ ตอนนี้จรดีนะครับ เดินหน้าเป็นปกติอยู่ในภพกรรมะ ก็เรียกว่าท่านที่มีงานก็จะมีงานมากขึ้น ก้าวหน้ามากขึ้นในเนื้องานนะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่มีงานหรือบางทีได้รับผลกระทบนะครับ ดาวพระอังคารเข้าไปแฝงเรือนอยู่ในลัคนาท่านแล้วนะครับ และเดินถอยหลังดังนั้นเนี่ยท่านอาจจะกลับไปทำงานเก่าๆ ลองลองพลิกงานเก่าๆดูนะครับ ว่ามันมีอะไรที่เคยทำแล้วสำเร็จนะครับ ท่านลองไปค้นหาดูนะครับ ทีนี้ในในแง่ของตัวตนท่านเนี่ยนะครับ ดาวประจำตัวจรจากภพกัมมะ และเข้ามาสู่ภพลาภะ แสดงว่าเครดิตในตัวท่านก็จะเริ่มดีขึ้น แต่มันดีขึ้นทีละน้อยนะครับ เพราะว่าดาวเข้ามาอยู่ในราศีมังกรนั้นเนี่ยได้ตำแหน่งดาวไม่ค่อยดีนัก แต่เป็นภพเป็นภพที่ให้คุณประโยชน์กับท่าน และก็ส่งกระแสมาถึงลัคนาท่านเลยนะครับ เรียกว่าโยกหลังเต็มที่ และมีคือชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับ มีดาวสุภเคราะห์คือดาวพระพฤหัส หัวหน้าสุภเคราะห์เลยนะครับ เพราะดาวพฤหัสนี่เป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เป็นดาวเคราะห์อันใหญ่ที่สุดนะครับ ส่วนพระอาทิตย์คือดาวฤกษ์นะครับ และมีดาวบาปเคราะห์คือดาวพระอังคารกุม ดาวพระอังคารก็มาจากเรือนกระดุมพระเรือนการเงินและเรือนสุภะของท่านนะครับ ประกอบกับมีดาวพระราหูนะครับ พระราหูโยกหน้า ก็เรียกว่าดาวบาปเคราะห์ทำให้กำลังส่งถึงลัคนาสองดวง ดาวสุภเคราะห์หนึ่งดวงนะครับ ที่ทำมุมดีนะครับ ประกอบกับว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ดาวพระศุกร์ก็ยังเล็งท่านอยู่ ดาวพระพุธก็จรเข้ามาในภพปัตตนิอยู่ไม่กี่วันนะครับ ประมาณ สามสี่ วันก็จะโคจรออกไป เรียกว่าดาวพระศุกร์ก็เล็งไปที่ดาวพระอังคารซึ่งเป็นคู่มิตรกันอยู่นะครับ คิดว่าเดือนนี้ท่านน่าจะมีผลบวกมากกว่าผลลบแหละนะครับ ในการงานก็จะมีความก้าวหน้า แต่ดาวพระเสาร์ที่อยู่ในภพกัมมะ ก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ยต้องเคร่งเครียดกับงานมากขึ้น หรือวิตกกังวลกับงานมากขึ้น และในช่วงของปลายปลายเดือนก็มีดาวพระเกตุจรเข้าไปร่วม งานท่านเนี่ยอาจจะดูว่ามีความจุกจิกจู้จี้จากลูกค้าจากเจ้านายจากอะไรเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ดาวประจำตัวท่านเนี่ยเดินดีแล้วนะครับ มันก็กำลังเริ่มสะสมให้พลังขอให้ท่านอดทนทำนะฮะ อย่า เลิกกลางคันนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าเลิกเพราะเดี๋ยวสิ้นเดือนดาวพระอังคารเนี่ย ที่อยู่ในลัคนาท่านเนี่ยกำลังจะเดินเป็นปกตินะครับเดินเป็นปกติก็เรียกว่าพลังของท่านเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินก็ยังคงต้องระมัดระวังถึงแม้ว่ามีรายได้เข้ามานะครับเข้ามาในช่วงของเดือนนี้ดาวการเงินยังเดินถอยหลังท่านอาจจะมีการหมุนเงินบ้างเล็กน้อยแต่คิดว่ามันน่าจะทันกันนะครับ คิดว่าน่าจะทันกันแต่ดาวมฤตยูเนี่ยที่อยู่ในภพการเงินนานและยังคงอยู่อีก นานต่อไปเนี่ย ก็ขอให้ท่านระมัดระวัง เรื่องการใช้จ่ายหรือการหยิบยืมจากมิตรสหายซึ่ง ในตอนนี้ในดาวในเรือนสหัชชะก็มีดาวพระราหูซึ่งเป็นตำแหน่งนิจ แล้วมาจากวินาศ ดังนั้นก็ ในช่วงนี้การคบหากับใครก็ต้อง ระมัดระวัง คือดูกันให้ละเอียดนะครับดูกันให้ละเอียดรอบคอบหน่อยละกัน มาดูทางด้านดาวปัตตนิ ในภพ ดาวพระพุธเนี่ยนะครับเป็นเจ้าเรือนปัตตนิในราศีกันเนี่ยกำลังจะจรเข้ามาอยู่ในภพมรณะ ดังนั้น บางท่านนี่ก็อาจจะมีภารกิจที่จะต้องห่างเหินกันบ้าง หรือบางท่านที่อยู่กันเป็นครอบครัวต้องระมัดระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างกระทันหันของคู่ของเราเอง นะครับหรือบางท่านเนี่ย คู่เนี่ยอาจจะไม่ได้เจ็บป่วยทางด้านร่างกายแต่อาจจะเจ็บป่วยทางด้านการงานนะ การงานอาจจะตกงานหรือภารกิจการค้าจะทรุดเซลงไปบ้าง ดังนั้นเนี่ยก็อย่าอย่าคิดว่าเป็นการ ไปซ้ำเติมกันนะครับขอให้ให้กำลังใจกัน และในช่วงของปลายเดือนดาวพระพุธเนี่ยนะครับจรเร็วมากนะครับดาวพุธเดินเสิร์ชคิดว่า ก็จะมาอยู่ในภพของเอ่อ สุภะนะครับ กรณีที่คู่ของท่านเนี่ยเจ็บป่วยก็จะ เป็นการเจ็บป่วยที่หนักเข้าโรงพยาบาลแล้วก็หายในระยะสั้นหรือถ้าเพียงพล้ำทางด้านการงานหรือทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยเขาสามารถปรับตัวได้ดีเพราะว่าดาวมันมีคุณภาพนะครับดาวมีคุณภาพในการโคจรทีเดียวนะครับ ก็เป็นช่วงสั้นๆดังนั้นเนี่ยถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นขอให้ให้กำลังใจกันนะครับอย่า แง่งอนหรืออย่าโมโหโทโสนะครับแต่ผมเกรงว่าตัวท่านอาจจะโมโหโทโสเพราะดาวพระอังคารเนี่ยไปกุมลัคนาท่านอยู่ดังนั้น ในเมื่อรู้ว่าอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยมันอาจจะไปเขย่าอารมณ์ความรู้สึก ได้นะครับก็ควบคุมกันซะนะครับเอาละครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับเดือนนี้ผมถือว่าเป็นเดือนแห่งการสร้างเครดิตดังนั้นท่านก็อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปนะครับมีอะไรที่สร้างเครดิตความยอมรับนับถือจากเนื้องานจากความสามารถนะครับคนเราเนี่ย มันจะ สร้างได้ก็ กรณีที่ที่มีผลสำเร็จจากการกระทำไม่ได้เกี่ยวกับความรู้ไม่ได้เกี่ยวกับ อะไรเลยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ จะไม่ได้ความรู้ไม่ได้เกี่ยวกับระดับการศึกษาบางคนในจบปริญญาโทปริญญาเอกด็อกเตอร์ยังโดนยังโดนคนจบปสามปสี่หลอกก็เยอะแยะไปนะครับหรือคนที่จบปสามปสี่เนี่ยมีความสำเร็จแซงคนที่จบปริญญาเอกเยอะแยะเลยนะครับดังนั้น ดาวของท่านที่เดินเนี่ยหมายความว่าท่านจะต้องใช้ความสามารถสร้างความสำเร็จจึงเป็นที่ยอมรับนะครับเอาละครับอันนั้นคือตัวตนของท่านที่แท้จริงนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนะครับสู้ ด้วยความสำเร็จนะครับเร่งเร่งรีบ ในเงื่อนไขเวลาในช่วงนี้นะครับครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน เดือนหน้านะครับสวัสดีครับ